โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกม Bleach Soul Reaper เช่นเคย อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ เก้าสิบเจ็ด นะ เมื่อเช้าผมก็บอกไปแล้วนะว่า เออจะมาเล่นเซิร์ฟ เก้าสิบเจ็ด แต่ว่ารอเราเติมเงินอยู่ ไปเติมกับร้านเติมรอคิวอยู่นะ อืม อยู่เซิร์ฟ เก้าสิบเจ็ด นะ ตอนนี้ก็เปิดกี่โมงไม่รู้ ตอนตอนนี้ก็แบบพลังก็ สามหมื่นสองพัน แล้ว ยังตามทันอยู่นะ โอเค ใครที่เล่นวันนี้มันจะมีกิจกรรมดีเหมือนกันนะครับ เป็นกิจกรรมคูณสองนะ เนี่ย limit time นะครับ คูณสอง reward ก็คือเราจะได้ของคูณสองนะ อืม ใครเล่นตอนนี้คือแบบ คือดีเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ก็มาเริ่มเซิร์ฟนี้ได้นะครับ ผมก็มาเล่นใหม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมเล่นใหม่ทำไมเล่นหลายเซิร์ฟ ต้องบอกเลยว่า คือเซิร์ฟหลักผมมันตันแล้วนะครับ มันตัน มันไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ มันก็เลยแบบเรามาเริ่มเซิร์ฟใหม่ได้ อะ เดี๋ยวลองมาลงตรงนี้ก่อน ว่ามันจะเจอแบบตึงๆหรือเปล่า โอ้โห เจอเจ็ดหมื่นกว่านะครับ <laughs> ตึงเปี้ย เราจะเล่นยังไงอะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมัน มันยังไม่รีวันหรอก มันอีกนาน อีกประมาณวันสองวัน วันหนึ่งอะพวกเนี้ยมีเวลาเล่นอยู่อีก เราก็กดออกไปเลยนะ แบบเวลาเราเจอคนเก่งๆอะ คือแบบ ตึงเปี้ย คือมันจับคู่เกมนี้มันจับคู่แบบระบบแบบสมดุลมากอะ <laughs> สมดุลมากอะ อ่ะ อยู่หกสิบหกเลย ก็พยายามเล่นให้มันชนะแล้วกันนะครับ แล้วก็มันจะได้อันดับที่ดี โอ้โห เจ็ดหมื่นหก ตายเถอะ ชื่ออะไรอะ ทำไมเจอเลยอย่างเงี้ย คือแล้วเขาเก็บแต้มเป็นยังไงวะ เจอเจ็ดหมื่นหก เจอคนเนี้ยสองรอบนะ <laughs> แล้วแต่ดวงเนาะ ใครกดได้เจอคนดีหน่อยก็โอเคแหละ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะ เอามาเอามา เดี๋ยวไปเล่นตอนเย็นดีกว่า ตอนนี้เขาเล่นไปก่อน เออ ไม่ไหวว่ะ <laughs> โอเค ไม่ไหวตรงนี้ เอาคือเราตีเขายากเกินนะ เดี๋ยวเรารับเงินก่อน แล้วก็อัปเกรดไป เลเวลตัวละครไม่พอ ต้องเลเวลสามสิบเหรอ ตัวอื่นก่อน มีกิจกรรมคูณสองอ่ะ แล้วก็ฟาร์มไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็หาเงินมาอัพนะ ผมก็ปั้นไปเลยนะตัวพวกเนี้ย แล้วถามว่าผมอยู่หน่วยไหนนะครับ ผมอยู่หน่วยนี้นะ เนี่ย อยู่หน่วย device อะไรเนี่ย division เหรอ division เหรอ เก้าสิบเก้า นะครับ อืม ตอนนี้มีอยู่แปดคน อ่ะ ก็มาอยู่หน่วยนี้กันก่อนนะ คือผมไม่ได้สร้างหน่วยเองนะ เรามาอยู่กับเขานะ ของนี่ผมก็หาซื้ออันที่มันคุ้มๆหน่อยแล้วกันเนาะที่ซื้อเก็บไว้ อันนี้เก้าพันซื้อมายูริอืมคุ้มไหมเรารอมันรีเนาะ ซื้อไว้ก่อนประมาณนี้ ตอนนี้ผม ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นไอเซนหรือว่าจะเล่นงินดี เออดูดิเพราะว่าเวลเราก็ไวมาก ไม่รู้ว่าคนอื่นจะแซงหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่ได้ทำงินแล้วนะ เติมนี้ เออในในโจรเขาบอกว่าเขาเขาทำงินขึ้นเจ็ดดาวได้นะ แต่ว่าต้องเติมนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องเอาเพชรเนี่ยมา มาเปิดงินไง เราก็ทำไปเรื่อยๆ ให้เดิน quest ตามเนี้ยไปเนี่ย ซื้อร้านค้าสิบครั้ง แล้วก็ทำพลังถึงสามหมื่น ประมาณเนี้ย สำรวจหกครั้งก็มาสำรวจตรงนี้ เดี๋ยวไปลงด่าน มาเล่นด้วยกันได้นะ แต่ว่าผมไม่รู้จะเล่นยาวหรือเปล่า แต่ว่าก็เติมไปแล้ว แต่ว่ารอร้านเขาอยู่ เนี่ย เติมเพชรคูณสองผมเติมเอาแค่ หกสิบแต้มนะ เอาหกพันเพชรพอ เติมทุกอาทิตย์อะ ทุกอาทิตย์อะ หกพันเพชร เนาะ ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็แนะนำว่าเติมแพ็คสามสิบห้าบาท ทุกอาทิตย์พอละ แพ็คเนี่ย อืม ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ เดี๋ยว วันจันทร์แหละ น่าจะได้มาไลฟ์กันอีกทีหนึ่ง ไม่แน่ก็พรุ่งนี้เนาะ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ